ทิกเกอร์อชิระ จับมือ ปลายฟ้า VIIS ตะลุยฉากแอคชั่นสุดมันใน MV Stand By ตั้งแต่เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัว ทิกเกอร์อชิระเทริโอ หรือ ที ไอ จี จี อี อาร์ ศิลปินเดี่ยวแห่งค่าย Genius Genius สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Music จี เอ็ม เอ็ม Music ก็ขยันปล่อยผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกับซิงเกิลที่ สี่ Stand By เพลงเร็วเพลงแรกในอัลบั้ม Crush มาให้แฟนๆ ได้เซอร์ไพรส์กับแนวดนตรีที่ต่างจากเดิม เป็นสไตล์ป๊อป ร็อกจังหวะสนุกชวนให้แฟนๆ กระโดดและมันส่งท้ายปีไปด้วยกัน โดยทิกเกอร์พูดถึงเพลงนี้ว่า เพลง Stand By เป็นเพลงรักความหมายดีมีจังหวะสนุกสนุกที่ผมตั้งใจอยากมอบให้แฟนๆ เป็นของขวัญส่งท้ายปีที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกกี่ปี ผมก็จะ standby อยู่ข้างแฟนๆ ของผมทุกคนเสมอ ตามเนื้อเพลง I'm on standby right here just for you เลยครับ ยิ้ม เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมได้เข้าไปมีส่วนร่วมเยอะมาก เริ่มตั้งแต่การแต่งทำนองเล่นกีตาร์เล่นเบส เล่นคีย์บอร์ดและยังมีส่วนในการช่วยเรียบเรียงดนตรีร่วมกับพี่ปนดเกตสึโนวา Executive Producer ของผมด้วยส่วนตัวเนื้อเพลงที่ปนดเป็นคนเขียนทั้งหมดความหมายดีมากครับ และในส่วนเนื้อหาของ MV วางเส้นเรื่องไว้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหนุ่ม stand-in stand-in แอบอินเกินบทหลงรักนางเอกตัวจริงกลางกองถ่ายทำหนังแอคชั่น คอย standby ข้างๆเธอเสมอในทุกฉากเสี่ยงอันตราย ซึ่งได้ปลายฟ้า ปลายฟ้าศิระอาชา จากวง VIIS มาเป็นนางเอกให้ผมครับ ถึงจะเป็นการแสดงคู่กันครั้งแรก แต่ผมไม่เกรงเลย เพราะเรารู้จักและคุ้นเคยกันผ่านการฝึกฝนตอนเป็นเทรนนี่มาด้วยกันหลายปีแล้วครับ โดยในเรื่องผมต้องเล่นเป็น stand-in ตัวแสดงแทนของพระเอกเบอร์ใหญ่คนหนึ่งในกองถ่ายทำหนังแอคชั่น ซึ่งผมต้องรับหน้าที่แสดงแทนในซีนเสี่ยงตายประกบคู่กับนางเอกหน้าใหม่ ทั้งต่อสู้กับแก๊งผู้ร้าย วิ่งหนีหลบกระสุนขับบิ๊กไบค์หนีให้ทันก่อนที่ระเบิดเวลาจะทำงาน ทุ่มเทการแสดงสุดหัวใจ ถึงผู้กำกับจะสั่งคัดจบจากบทบาทในหนังแล้ว ผมก็ยังอยากเป็นคนที่คอย support อยู่เคียงข้างนางเอกอยู่ตลอดเวลา ตอนถ่ายสนุกมากผมชอบคอนเซปต์ที่ทำ MV ให้เป็นเหมือนภาพยนตร์มากครับ เพราะปกติผมเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้ว ตอนถ่ายเลยยิ่งอิน ได้เรียนรู้เทคนิคคิวต่อสู้จากพี่ๆทีมงานสตันแมนตัวจริง พี่ๆทุกคนเก่งกันมากๆเลยครับสุดยอดมากครับได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำฉากที่ต้องเล่นกับเอฟเฟกต์ ต่างๆวิธีการเตรียมงานเตรียมตัวการปล่อยคิวทุกขั้นตอนของกองถ่ายมีรายละเอียดเยอะมาก เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในกองและเพื่อให้ได้ภาพออกมาอย่างสมบูรณ์ที่สุดอย่างที่ทุกคนตั้งใจไว้ครับ หลังจากที่ผ่านตัดต่อออกในขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วตัว MV เท่มากครับ ยิ่งผมดูหลายรอบผมยิ่งเห็นรายละเอียดต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆครับ หลายซีนก็เหนือความคาดหมายมากหัวเราะผมและพี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจทำเพลงและ MV นี้ออกมาแบบเต็มที่มากๆพอสองสิ่งนี้บวกกันอย่างลงตัว ก็ยิ่งส่งให้เพลงนี้มันขึ้นไปอีกในทุกครั้งที่ดูครับผมอยากฝากทุกคนเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับผม ดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมจะ standby รออ่านข้อความของทุกๆคนเลยครับ